Bitcoin ยังคงผันผวน MicroStrategy ยกระดับกลยุทธ์ทำให้การถือครองของสถาบันพุ่งสูงขึ้น ตลาด Bitcoin กำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่ Solana ยังคงมั่นคงเหมือนเดิม ขณะที่ตลาดเหรียญที่ไม่ใช่ Bitcoin กำลังเริ่มการระเบิดรอบใหม่ SEC ของสหรัฐออกแพ็กเกจช่วยเหลือ ICO นี่หมายความว่าท่าทีในการกำกับดูแลคริปโตจะผ่อนคลายจริงหรือไม่ แนวคิดการกระจายอำนาจอาจถูกลดทอน การย้ายบังคับจาก Telegram และหน้าต่างระยะสั้นทำให้เกิดความโกรธเคือง แผนการผูกขาดบล็อกเชนของ Telegram คือการปฏิรูปและการสร้างความยุ่งเหยิง แผนการผูกขาดบล็อกเชนของ Telegram คือการปฏิรูปหรือการสร้างความยุ่งเหยิง Tether ร่วมมือกับแพลตฟอร์มอสังหาริมทรัพย์ใน UAE ใช้ USDT พลิกโฉมตลาดอสังหา ยุคของเหรียญที่มีเสถียรภาพมาถึงแล้ว การเย้ายวนที่ 20%ของซุนหยูเฉินคือผลตอบแทนสูงสุดหรือความเสี่ยง เช็คออกลงแล้วกฎหมายยกเว้นภาษีบิตคอยน์ช่วยให้คุณซื้อกาแฟได้โดยไม่ต้องเสียภาษี จากการยกเว้นภาษีในเช็กไปจนถึงภาษีหนักในรัสเซีย นโยบายคริปโตทั่วโลกเต็มไปด้วยความหลากหลาย วัดโลกใหม่ด้วยคริปโตเคอเรนซีเปิดเคล็ดลับความมั่งคั่งตลอด 24 ชั่วโมง แล้วค่อยๆ มั่งคั่งไปพร้อมกัน วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ทางช่อง BitcoinTV ภาคภาษาไทย บล็อกเชนอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะ และวันนี้พบกับดัชชี่ ขอนำเสนอข่าวเด่นจากวงการคริปโตในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คืนนี้ค่ะเบร่าได้ทำ TGE หรือการออกเหรียญครั้งแรก ทำให้สภาพคล่องในตลาดยิ่งตึงตัวขึ้น แม้ว่าในระยะสั้นบิตคอยน์จะสามารถรักษาการลดลงได้ แต่ยังคงมีความผันผวนในช่วงระยะยาว ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะจำนวนกระเป๋าเงินที่ถือบิตคอยน์มากกว่า 100 เหรียญเพิ่มขึ้นถึง 135 กระเป๋า ในขณะที่กระเป๋าที่ถือบิตคอยน์น้อยกว่า 100 เหรียญลดลงถึง 138,680 กระเป๋า และนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามา มักจะขายทำกำไรบ่อยครั้ง เพราะความผันผวนของตลาดในขณะที่ผู้ถือรายใหญ่ ยังคงเพิ่มการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และแนวโน้มที่จำนวนเหรียญพุ่งสู่ผู้ถือรายใหญ่ทำให้มีเงื่อนไขที่ดีสำหรับการเติบโตของมูลค่าตลาดคริปโต แต่ผลกระทบอาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน กว่าจะเห็นผลได้อย่างชัดเจน ตามข้อมูลจาก Glassnode ค่ะ Bitcoin มีการสะสมการรองรับราคาที่ประมาณ 97,500 ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีกว่า 200,000 BTC ที่ถูกสะสมไว้ และนักลงทุนที่ถือ Bitcoin ในระดับราคามากกว่า 99,000 ดอลลาร์สหรัฐ มีการสะสมมากกว่า 150,000 BTC ซึ่งหมายความว่าช่วงราคาจาก 97,500 ถึง 99,000 ดอลลาร์สหรัฐ อาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง แต่หากราคาลดลงต่ำกว่า 97,500 ดอลลาร์สหรัฐ การขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในการตกต่ำของตลาดเพิ่มขึ้นค่ะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จำนวนการถือครองของสถาบันเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อวานนี้ค่ะ MicroStrategy ได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็น Strategy และเปิดตัวโลโก้ใหม่ที่มีสัญลักษณ์ Bitcoin โดยตั้งเป้าหมายที่จะทำรายได้ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 ค่ะ รายได้รวมของ MicroStrategy อยู่ที่ 120.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง 3% เมื่อเทียบกับปีก่อน สุดท้ายปี MicroStrategy ถือเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด 38.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในไตรมาสนี้ได้ซื้อบิตคอยน์จำนวน 218,887 เหรียญค่ะ มูลค่ารวมถึง 205,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกันกองทุนการซื้อขายบิตคอยน์ของ Grayscale ก็ได้เพิ่มการถือครองบิตคอยน์ถึง 198.015 เหรียญผ่านกระเป๋าเงินร้อนของ Coinbase Prime มูลค่าประมาณ 19.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นค่ะว่าสถาบัน 70 อันดับแรกที่ถือบิตคอยน์ทั่วโลก ในปัจจุบันถือบิตคอยน์รวม 623,897 เหรียญ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ มีสถาบัน 8 แห่งเพิ่มการถือครองโดย Semler Scientific เพิ่มขึ้นถึง 871 เหรียญ และ CleanSpark เพิ่มขึ้นถึง 1,556 เหรียญ เมื่อสถาบันเพิ่มการถือครองบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวของตลาดและความมั่นใจในตลาดก็เพิ่มขึ้นไปด้วย แม้ว่าตลาดคริปโตจะดูเหมือนกำลังเผชิญกับความยากลำบากหลังจากการขึ้นสู่อำนาจของทรัมป์ แต่การสนับสนุนจากรัฐบาลของสหรัฐต่อสกุลเงินดิจิทัลทำให้สถาบันยังคงเพิ่มการลงทุนในบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง สถาบันในฐานะของผู้เล่นหลักในตลาดค่ะ มีความสามารถในการจับผลตอบแทนในระยะยาว ดังนั้นการเคลื่อนไหวของการถือครองของพวกเขาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนักลงทุน โปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมช่องและเป็นสมาชิก รับรหัสความมั่งคั่งสำหรับสมาชิกตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ หัวข้อถัดไปค่ะ หลังจากที่อดีตประธาน SEC Gary Gensler ได้สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งและกลับมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ในฐานะอาจารย์ แม้ว่า MIT จะต้อนรับการกลับมาของเขา แต่การนำของเขาในการกำกับดูแลคริปโตที่เข้มงวดจาก SEC ยังคงก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างมาก ในวงการนักก่อตั้งร่วมของ Gemini Tyler Winklevoss ได้วิจารณ์ MIT ที่ร่วมมือกับ Gensler และเตือนบัณฑิตจาก MIT ว่าอย่าหวังที่จะเข้าร่วม Gemini และแสดงความโกรธอย่างเห็นได้ชัดเจน ในขณะเดียวกันค่ะ ทำเนียบขาวได้ประกาศให้มาร์ค ยูเอดะ คณะกรรมการจากพรรคริพับลิกันดำรงตำแหน่งประธาน SEC ชั่วคราว จนกว่ารัฐสภาจะอนุมัติการแต่งตั้งพอล แอตคิน ซึ่งเขาจะร่วมมือกับแม่แห่งคริปโตเฮสเตอร์ เพียร์สในการกำหนดทิศทางนโยบายของ SEC และตลาดมีความหวังสูงสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ และคาดว่าพวกเขาทั้งสองจะนำพาการกำกับดูแลคริปโตที่ใหม่ให้กับอุตสาหกรรมคริปโต หลายคนเชื่อว่าเมื่อทรัมป์ออกสกุลเงินดิจิทัลใหม่ตลาดเกิดการสั่นคลอนและวิกฤตความเชื่อมั่นตามมาค่ะ แต่โซลาน่าซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่สำคัญณตอนนี้ มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 15% ของตลาด แพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 22% ภายในสิ้นปี 2025 เหตุผลหลักที่โซลาน่าขยายมูลค่าตลาดคือระบบนิเวศของนักพัฒนาที่แข็งแกร่ง ปริมาณการซื้อขายในตลาดแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์ การเติบโตของรายได้ และการขยายตัวของฐานผู้ใช้ที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องค่ะ สถาบันหลายแห่งคาดว่าเมื่อมูลค่าตลาดของแพลตฟอร์ม สถาบันหลายแห่งคาดว่าเมื่อมูลค่าตลาดของแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะเพิ่มขึ้น ราคาของโซลาน่าจะได้รับการปรับอย่างมีนัยสำคัญ โดยในตลาดเหรียญทางเลือกหรือออตคอยนอกจากอีเธอเรียม เหรียญทางเลือกอื่นๆ ก็สามารถรักษาระดับสำคัญได้ในช่วงการปรับตัวของตลาดล่าสุด และเงินทุนภายนอกยังสะสมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าตลาดออตคอยกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวขึ้นในรอบถัดไป โดยในขณะเดียวกันค่ะโซลาน่ายังทำลายสถิติการทำงานต่อเนื่อง โดยไม่มีการหยุดชะงักเป็นเวลา 1 ปี ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการเติบโตในอนาคต
The item that President Trump asked our working group on digital assets to study is whether it's feasible to create either a Bitcoin reserve or some sort of digital asset stockpile. And so we're going to be looking at that question. We haven't committed yet to doing it, but it's one of the first things we're going to be looking at.
เมื่อเร็วๆนี้ เฮสเตอร์ เพียร์ส หรือรู้จักกันในชื่อแม่แห่งวงการคริปโต ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มงานคริปโตเคอเรนซี SEC ได้ออกแถลงการณ์ที่ระบุ 10 ประเด็นหลักในการกำกับดูแล เพื่อให้แนวทางการปฏิบัติตามกฎระเบียบสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตมีความชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ SEC ยังได้เปิดตัวแผนช่วยเหลือสำหรับการเสนอเหรียญแรก หรือ ICO ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เพื่อแสดงท่าทีที่ดีต่อตลาด อย่างไรก็ตาม SEC กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางบุคลากรอย่างสำคัญ ทนายความหลักที่รับผิดชอบคดีการฟ้องร้องคดีคริปโตเคอเรนซีอย่าง Ripple และ Coinbase อย่างฮอเฮ จี เทนเรโร ถูกย้ายไปที่แผนการจัดการสารสนเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า SEC กำลังปรับกลยุทธ์ภายใน อย่างไรก็ตามครับ เทนเรโรยังกล่าวว่า SEC ยังไม่น่าจะยกเลิกการฟ้องร้องบริษัทคริปโตทั้งหมด แต่ตลาดควรคาดหวังต่อสิ่งแวดล้อมการกำกับดูแลอย่างระมัดระวัง
ฮอเฮ จี เทนเรโร ซึ่งทำงานที่ SEC มานานกว่า 11 ปี และได้เลื่อนตำแหน่งจากทนายความไปจนถึงตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายสินทรัพย์คริปโตและความปลอดภัยทางไซเบอร์ ตอนนี้ได้ถูกย้ายไปยังตำแหน่งใหม่ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพของเขาค่ะ อย่างไรก็ตามนี้ไม่ได้หมายความว่า SEC จะผ่อนคลายการกำกับดูแลคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใด ช่องโหว่ของนโยบายยังคงยากที่จะถูกใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆ ในขณะเดียวกันค่ะแม่แห่งคริปโตหรือ Hester Peirce ยังคงผลักดันให้มีการชี้แจงกรอบการกำกับดูแล รวมถึงประเด็นว่าคริปโตเคอเรนซีควรจะจัดเป็นหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ชนิดอื่น ขอบเขตการกำกับดูแลของ SEC และการให้ความช่วยเหลือแบบชั่วคราว และย้อนหลังในการออกโทเค็น ซึ่งในทุกประเด็นล้วนเป็นจุดสนใจที่สำคัญของอุตสาหกรรม และภาพรวมการกำกับดูแลในตลาดคริปโตกำลังเริ่มต้นบทใหม่ การจับกุมพาเวล ดูรอฟ ผู้ก่อตั้ง Telegram ในฝรั่งเศสจากปัญหาการควบคุมแพลตฟอร์มทำให้เกิดความสนใจจากทั่วโลกค่ะ หลังจากถูกจับกุมดูรอฟได้ออกมาพูดเป็นครั้งแรก โดยยืนยันว่า Telegram ไม่ใช่สวรรค์ไร้การปกครอง แต่ย้ำถึงความพยายามของแพลตฟอร์มในการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อปีที่แล้วจำนวนข้อมูลผู้ใช้ที่ Telegram ให้กับทางรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งทำให้ผู้ใช้เริ่มตั้งคำถามอย่างหนัก เกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัวของแพลตฟอร์มนี้ โดยในฐานะที่เป็นแพลตฟอร์มที่เน้นการสื่อสารแบบเข้ารหัส Telegram เคยภูมิใจในเรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัว แต่ในตอนนี้ค่ะกลับถูกตั้งคำถามว่าอาจจะหลุดจากจุดยืนเดิมไปแล้ว จากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการให้ข้อมูล อย่างไรก็ตามค่ะจำนวนผู้ใช้รายเดือนของ Telegram ยังคงเกิน 600 ล้านคน และยังคงรักษาฐานผู้ใช้ที่แข็งแกร่งได้ แม้ว่าวิกฤตเรื่องความเป็นส่วนตัวยังไม่สงบ แต่ Telegram ยังออกมาตรการใหม่ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจอีกครั้ง
Telegram ประกาศว่า Wallet คริปโตของบุคคลที่ 3 ทั้งหมดจะต้องใช้ TON Connect เป็นโปรโตคอลเดียวเท่านั้น และ Mini Apps จะรองรับเฉพาะ TON Blockchain เท่านั้น TON Connect เป็นเครื่อง Open Source ที่มุ่งหวังความเป็นโปรโตคอลในการสื่อสารที่เป็นสากลสำหรับแอปพลิเคชันและกระเป๋าสตางค์ในระบบนิเวศของ TON การดำเนินการนี้มาจากการร่วมมือระหว่าง Telegram และ Ton Foundation โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ TON เป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนพิเศษสำหรับการบริการการสื่อสารของ Telegram ตามกฎใหม่ แอปพลิเคชันที่ทำงานบนบล็อกเชนอื่น จะต้องย้ายไปยัง TON ภายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ รวมถึงการเชื่อมโยงสินทรัพย์ การย้ายสัญญาอัจฉริยะ และการพึ่งพา TON Connect อย่างเต็มที่
Telegram's mini apps ecosystem. Starting today, TON Blockchain is the exclusive blockchain infrastructure for Telegram's mini apps ecosystem, supporting over 950 million users globally.
แนวทางของ Telegram นี้คล้ายกับกลยุทธ์สวนที่มีกำแพงล้อมรอบ ที่ใช้โดยบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่พยายามสร้างพื้นที่ปิด โดยที่ผิวเผินค่ะ Telegram ดูเหมือนจะสนับสนุนการกระจายศูนย์ แต่ในทางปฏิบัติกลับจำกัดการพัฒนาของบล็อกเชนอื่น ๆ ซึ่งขัดแย้งโดยตรงกับหลักการกระจายศูนย์ของมัน ซึ่งสิ่งที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งคือ Telegram ให้เวลาในการย้ายข้อมูลสำหรับนักพัฒนาเพียงแค่ 7-10 วันสำหรับระบบนิเวศที่กระจายศูนย์ การย้ายแอปพลิเคชันขนาดเล็ก มักจะต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเสร็จสิ้น การปรับตัวในระยะสั้นจึงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประโยชน์ของนักพัฒนา และอาจทำให้ข้อมูลผู้ใช้สูญหาย และสภาพคล่องลดลง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะได้แสดงความไม่พอใจให้กับนักพัฒนาและผู้ใช้จำนวนมากอย่างชัดเจน ด้วยการบังคับใช้กฎระเบียบตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลของสหภาพยุโรปหรือมีก้าอย่างเต็มที่ ทำให้แนวโน้มของเทเธอร์ในตลาดสหภาพยุโรปไม่แน่นอนมากขึ้น หลาย ๆ แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลเริ่มทำการถอน USDT เพื่อตอบสนองการปฏิบัติตามกฎระเบียบ โดย Coinbase ค่ะเป็นแพลตฟอร์มแรกที่ดำเนินการนี้ในช่วงปลายปี 2024 และ Crypto.com ก็ได้ประกาศถอน USDT ออกจากแพลตฟอร์มในวันที่ 29 มกราคม 2025 และคาดว่าภายในวันที่ 31 มีนาคม 2025 ผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลในสหภาพยุโรปจะถอน USDT ออกจากตลาดทั้งหมด แม้จะเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ค่ะ เทเธอร์กลับไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้เริ่มลงทุนในโปรเจกต์ Stablecoin ใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานของ MiCA และ Quantoz Payment นอกจากนี้เทเธอร์ยังได้มุ่งเป้าไปที่ตลาดที่มีศักยภาพสูงอย่างอาหรับเอมิเรตส์เพื่อค้นหาโอกาสการเติบโตใหม่ๆ
Tether ได้สร้างความร่วมมือทางกลยุทธ์กับแพลตฟอร์มอสังหาริมทรัพย์ RealtyTech ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยมีแผนที่จะนำเหรียญ Stablecoin USDT เข้าสู่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศ ความร่วมมือนี้จะช่วยให้ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์กว่า 30,000 คน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่อยู่ในแพลตฟอร์ม RealtyTech สามารถทำธุรกรรมผ่าน USDT ได้โดยตรง ทำให้สามารถชำระเงินในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ด้วย USDT ได้โดยตรง ระบบนิเวศสินทรัพย์ดิจิทัลของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นำโดย Abu Dhabi Global Market หรือ ADGM และ Dubai Virtual Assets Regulatory Authority ในระหว่างเดือนกรกฎาคม 2023 ถึงมิถุนายน 2024 มูลค่าการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีมูลค่าสูงถึง 34,000 ล้านปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 42%เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งนี้จึงทำให้เทเธอร์มีโอกาสที่ดีในการเข้าสู่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
Our competitors don't understand. The reason why USDT is so strong is for the Because we built this huge physical distribution network across the globe, there's not enough money that they can make and they can invest to replicate that. Because it's done in such a way, in such a capillary way that is just mind-blowing.
นอกจากนี้เหรียญ Stablecoin USDD ที่ออกโดย Tron DAO ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนี้ โดยเพื่อดึงดูดผู้ใช้มากขึ้น Tron DAO จึงได้เสนออัตราผลตอบแทนประจำปีสูงถึง 20% ซึ่งผู้ใช้สามารถได้รับผลตอบแทนที่น่าสนใจจากการฝากเงินหรือการให้สภาพคล่องณปี 2024 โดยขนาดรวมของ Stablecoin ที่บริหารโดย Tron ได้แตะที่ 61,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็น 37.9%ของอุปทาน Stablecoin ทั่วโลก และสามารถขึ้นสู่อันดับ 6 ของ Stablecoin ที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดได้สำเร็จ
การเคลื่อนไหวของซุนหยูเฉินในครั้งนี้เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ล่อลวงที่ให้ผลตอบแทนสูงเลยทีเดียวค่ะ อัตราผลตอบแทนที่ 20%ต่อปีทำให้นักเล่นคริปโตหลายคนตาลุกวาว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ผลตอบแทนสูงก็ไม่ได้มาโดยที่ไม่มีความเสี่ยง เมื่อความผันผวนในตลาดมูลค่าของ USDD อาจจะขึ้นลงเหมือนนั่งรถไฟเหาะ แม้ว่าบริษัททรอนจะมั่นใจและยืนยันว่าจะมอบโบนัสล่อใจนี้ แต่การรับประกันความเสถียรของผลตอบแทนและความโปร่งใส ยังคงเป็นสิ่งที่หลาย ๆ นักลงทุนกังวล ดังนั้นเมื่อเข้าร่วมจึงต้องมีความรู้สึกถึงความเสี่ยง ไม่ใช่แค่ตั้งตาคอยผลตอบแทนสูง อย่าลืมที่จะใส่ประกันให้กับกระเป๋าเงินของคุณด้วย และในปีนี้ค่ะ เมื่อเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนผ่าน เป็นดิจิตอลมากขึ้น Stablecoin ในท้องถิ่นก็จะเริ่มรวมเข้ากับธนาคาร ตลาด Stablecoin ไม่เพียงแต่จะขยายตัว แต่ยังเติบโตอย่างเต็มที่ โดยคาดว่าในปี 2025 ค่ะ การนำ Stablecoin มาใช้อย่างแพร่หลาย จะนำโอกาสใหม่ๆ มาสู่ตลาด พร้อมกับการควบคุมที่ชัดเจนมากขึ้น ผู้เล่นที่มากขึ้นจะเข้ามาในตลาด และขนาดตลาดอาจจะขยายตัวอย่างมหาศาล ซึ่งในกระบวนการนี้ค่ะ อาจจะเกิด Stablecoin ในท้องถิ่น อาจท้าทายการครอบงำของดอลลาร์ และช่วยขับเคลื่อนตลาดคริปโตให้หลากหลายมากขึ้น เอลซัลวาดอร์ซึ่งเคยเป็นประเทศแรกในโลกที่ทำให้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ได้กลายเป็นประเทศแรกที่ยกเลิกสถานะบิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสภาคองเกรสของเอลซัลวาดอร์ได้ผ่านการปฏิรูปกฎหมายบิตคอยน์อย่างเป็นทางการ โดยยกเลิกสถานะบิตคอยน์ที่เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเงื่อนไขที่ IMF ตั้งไว้ค่อนข้างง่าย คือลดความเสี่ยงจากบิตคอยน์เพื่อแลกกับการกู้ยืมเงิน 1.4 พันล้านดอลลาร์ ท่ามกลางแรงกดดันนี้ค่ะ รัฐบาลของเอลซัลวาดอร์จึงต้องแก้ไขกฎหมาย โดยถอดบิตคอยน์ออกจากสถานะสกุลเงิน และทำให้การใช้บิตคอยน์เป็นเรื่องสมัครใจ โดยไม่สามารถใช้ในการชำระภาษีได้ แม้ว่าประธานาธิบดีนายิบบูเคเลจะยังคงเคลื่อนไหวบนสื่อสังคมออนไลน์ แต่ครั้งนี้ค่ะเขากลับเลือกที่จะนิ่ง แต่ครั้งนี้เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบค่ะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกเงียบๆบางทีเขาอาจจะรู้สึกเงียบๆว่าการทดลองทำให้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องมาถึงจุดจบแล้ว ในขณะเดียวกันค่ะสาธารณะเช็กกลับได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับผู้ที่ชื่นชอบบิตคอยน์และดูเหมือนว่าในช่วงที่บิตคอยน์ผันผวนนี้ สาธารณรัฐเช็กกำลังเดินไปในทิศทางที่แตกต่างออกไป
Today, I am announcing that we are lifting capital gains taxes on Bitcoin for Czech citizens who hodl for more than 3 years. Christine Lagarde, I don't give a fuck what you think. How dare you threaten our government? We all know you are a criminal cantillionaire who has done a lot of damage to the people of Europe with your policies. Not everyone can print euros to buy immunity for their crimes. Only in Europe.
ประธานาธิบดีเพชรพาเวล แห่งเช็กเพิ่งลงนามในกฎหมายฉบับใหม่ ยกเว้นภาษีกำไรจากการขายสำหรับผู้ที่ถือบิตคอยน์เกิน 3 ปี กฎหมายนี้ครับแน่นอนว่ามอบข้อได้เปรียบอย่างมากให้กับผู้ถือบิตคอยน์ในเช็กและได้รับความสนใจจากคริปโตทั่วโลก กฎหมายฉบับนี้ถูกเสนอในรัฐสภาเช็กเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนายกรัฐมนตรีเพชรฟิเลีย ฟิยาลายังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหากยอดการทำธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีของผู้เสียภาษีในแต่ละปีต่ำกว่า 100,000 โครนาเช็กหรือประมาณ 4,200 ดอลลาร์สหรัฐ จะไม่จำเป็นต้องรายงานต่อหน่วยงานภาษี หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือการทำธุรกรรมเล็กๆ เช่นการใช้บิตคอยน์ซื้อกาแฟ จะไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาภาษี ซึ่งทำให้การใช้คริปโตเคอเรนซีในชีวิตประจำวันง่ายยิ่งขึ้น
นโยบายของรัฐบาลเช็กเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลแสดงให้เห็นถึงท่าทีที่เป็นมิตรต่ออุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล โดยการสนับสนุนให้ประชาชนถือครองบิตคอยน์และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ ผ่านนโยบายยกเว้นภาษี ในขณะที่รัสเซียค่ะได้นำมาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดมากขึ้น โดยประกาศจัดตั้งระบบการลงทะเบียนอุปกรณ์ขุดสกุลเงินดิจิทัลที่เป็นเอกภาพ และกำหนดให้ผู้ประกอบการการขุดทุกคนทำการลงทะเบียน หากอุปกรณ์ไม่ได้ลงทะเบียนจะไม่สามารถขุดได้ นอกจากนี้ค่ะรัสเซียยังได้กำหนดว่าเหมืองที่มีรายได้ต่ำกว่า 2.4 ล้านรูเบิล หรือประมาณ 23,976 ดอลลาร์สหรัฐ ต้องเสียภาษี 13% ในขณะที่เหมืองที่มีรายได้เกินกว่าขีดจำกัดนี้จะต้องเสียภาษี 15% จากการถอนตัวของบิตคอยน์ของเอลซัลวาดอร์ไปจนถึงนโยบายการยกเว้นภาษีของเช็กและระบบภาษีที่เข้มงวดของรัสเซีย เราจะเห็นเส้นทางที่หลากหลายในการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิทัลในแต่ละประเทศค่ะ โดยเช็กได้ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าร่วมผ่านนโยบายยกเว้นภาษี ในขณะที่รัสเซียใช้ระบบการลงทะเบียนและภาษีที่เข้มงวดในการควบคุมการขุดสกุลเงินดิจิทัล
ตามรายงานสถานะการจดทะเบียนธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่เผยแพร่โดยสถาบันวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ซึ่งอยู่ภายใต้คณะกรรมการบริหารทางการเงินของเกาหลีใต้ พบว่าจำนวนบริษัทสินทรัพย์ดิจิทัลในเกาหลีใต้ทั้งหมดมี 31 แห่ง โดยมี 11 แห่งบริษัทที่ถูกลบออกจากรายชื่อ รายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเดือนมกราคมจะเผยแพร่คืนนี้เวลา 21:30 น.ตามเวลาในปักกิ่ง โดยคาดว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐเดือนมกราคมจะอยู่ที่ 4.1% และจำนวนการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ปรับตามฤดูกาลของสหรัฐเดือนมกราคมคาดว่าจะอยู่ที่ 170,000 คน หัวหน้าฝ่ายกิจการญี่ปุ่นของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF กล่าวว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้ และคาดว่าอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่ถือว่าเป็นกลางต่อเศรษฐกิจภายในสิ้นปี 2027 โดยอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางจะอยู่ในช่วง 1-2% ตามรายงานจากสื่อฮ่องกง ขณะนี้เว็บไซต์และเว็บไซต์ phishing ที่เลียนแบบ DeepSeek มีจำนวนถึง 2,650 แห่ง และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้ใช้ต้องเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากชื่อโดเมนปลอมเหล่านี้ถูกใช้ในการหลอกลวง phishing การจดทะเบียนโดเมน และการดึง traffic ผู้ก่อตั้งแอปชำระเงินสกุลเงินดิจิทัล Payza ของแคนาดา ฟีรอส พาเทล ถูกตัดสินให้ต้องจำคุกเพิ่มอีก 41 เดือน หลังจากพยายามปกปิดบิตคอยน์จำนวน 450 เหรียญ หรือมูลค่าราวๆประมาณ 43.5 ล้านดอลลาร์
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นสมาชิกของเราและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ มาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ